ในยามเช้าเช่นนี้ คุณภาพของภาวนาคือความว่าง เป็นความว่างอย่างสมบูรณ์จากเวลาและเนื้อที่ มันเป็นความจริงและไม่ใช่ความคิด และไม่ใช่ความจริง ซึ่งแย้งกันของการคาดคะเนที่ตรงข้ามกัน เราจะพบกับความว่างที่พิเศษนี้เมื่อรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดสูญสลายไป รากเหง้าของปัญหา โดยแท้จริงแล้วก็คือความรู้ หรือสิ่งที่เคยรู้ไปแล้ว ซึ่งมันมักจะทำให้แบ่งแยกและยึดมั่น ในการภาวนาจิตใจย่อมว่างจากอดีต แต่มันสามารถจะใช้อดีตในฐานะความรู้ ภาวะเช่นนี้เกิดขึ้นได้ตลอดวัน และในยามค่ำคืน การหลับ คือความว่างจากวันวาน และดังนั้นจิตใจจึงได้สัมผัสกับภาวะเหนือกาลเวลา ภาวนาไม่ใช่การบังคับร่างกายและความคิด และมันก็ไม่ใช่ทั้งระบบการหายใจเข้าและหายใจออก ร่างกายจะต้องนิ่ง มั่นคง ปราศจากความเครียด การรับรู้ได้ไวในความรู้สึกจะต้องคมชัดและต่อเนื่อง และความคิดฟุ้งซ่าน ความยุ่งยากใจและความลังเลต่างๆจะต้องสิ้นสุดลง เราไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นที่ร่างกาย แต่อาจจะเริ่มต้นที่จิตใจ ซึ่งเต็มไปด้วยความคิด อคติและความคิดที่หมกมุ่นอยู่กับตนเอง เมื่อจิตใจมั่นคงปลอดโปร่งและตื่นตัว เมื่อนั้นการรับรู้ความรู้สึกจะแจ่มชัดขึ้น และจิตใจจะคมชัดอย่างที่สุด และเมื่อนั้นร่างกายของเราพร้อมกับปัญญาตามธรรมชาติของมันซึ่งไม่ถูกแทรกแซงด้วยนิสัยทัศนคติ จะทำหน้าที่ของมันตามที่พึงเป็น ดังนั้นเราจะต้องเริ่มต้นที่จิตใจไม่ใช่ที่ร่างกาย จิตใจอันได้แก่ความรู้และความหลากหลายของการแสดงออกของความรู้นั้น สมาธิอาจทำให้ความคิดแคบลง อยู่ในที่จำกัดและเปราะบาง แต่สมาธิจะเป็นเรื่องธรรมดาและง่ายๆ หากเป็นการสังเกตโดยวิถีทางการทำงานของความคิด ความสังเกตเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากผู้คิด ซึ่งคัดเลือกและเลือกทิ้ง ผู้ซึ่งเลือกรับบางอย่างและปฏิเสธบางอย่าง การสังเกตเช่นนี้จะไม่มีการเลือก แต่จะเป็นการสังเกตทั้งภายนอกและภายใน ความจริงแล้วมันเป็นกระแสความเคลื่อนไหวระหว่างภายนอกและภายใน และเมื่อนั้นเองที่การแบ่งแยกระหว่างภายนอกและภายในจะสิ้นสุดลง ดังนั้นเราต้องเริ่มต้นที่จิตใจของเรา ไม่ใช่ที่ร่างกายของเรา จิตใจซึ่งได้แก่ความคิดและการแสดงออกต่างๆ ของความคิดเหล่านั้น สมาธิทำให้จิตใจแคบลง จำกัดและเปราะ แต่สมาธิจะเป็นไปอย่างธรรมชาติ เมื่อเกิดการสังเกตวิถีของความคิด การมีสติเช่นนี้ไม่ได้มาจากผู้คิด ซึ่งจะเลือกและทิ้ง จะเลือกรับและปฏิเสธ สติเช่นนี้จะไม่มีการเลือก และการสังเกตทั้งภายนอกและภายใน มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน และซึ่งกันและกัน ระหว่างข้างในกับข้างนอก ดังนั้นการแบ่งแยกเป็นข้างในและข้างนอกจะสลายไป ความคิดจะทำลายความรู้สึก ความรู้สึกเช่นความรัก ความคิดให้เราได้แค่ความเพลิดเพลินใจและในการแสวงหาความเพลิดเพลิน ความรักก็ถูกทิ้งไว้ข้างๆ ความเพลิดเพลินใจในการกินในการดื่ม ฝังต่อเนื่องอยู่ในความคิด และเพียงแค่การควบคุมและการหักห้ามความเพลิดเพลินที่ความคิดทำให้เกิดขึ้นนี้ไม่มีประโยชน์อะไร มันยังจะทำให้เกิดความขัดแย้งและการบังคับ ความคิดซึ่งมีลักษณะเป็นรูปไม่สามารถจะแสวงหาสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาได้ เพราะความคิดเป็นเพียงความจำ และความซึมซับอยู่กับความจำนั้นย่อมไร้ความมีชีวิต เช่นเดียวกับใบไม้ที่ร่วงในฤดูใบไม้ร่วงที่แล้ว การมีสติในภาวะทั้งหมดนี้ทำให้เกิดความใส่ใจ ซึ่งไม่ใช่ผลอันเกิดจากความไม่ใส่ใจ ความไม่ใส่ใจนี้เองที่ครอบงำกำหนดนิสัย เพื่อความเพลิดเพลินของร่างกาย และลดความเข้มของความรู้สึกลง เราไม่สามารถเปลี่ยนความไม่ใส่ใจมาเป็นความใส่ใจได้ แต่การสังเกตในความไม่ใส่ใจนี้เองที่ทำให้เกิดความใส่ใจ การเห็นความซับซ้อนทั้งหมดนี้คือการภาวนา และด้วยภาวนานี้เองที่จะช่วยจัดความสับสนให้เป็นระเบียบขึ้น และระเบียบนี้เองเป็นระเบียบที่แน่นอนเช่นเดียวกับระเบียบของคณิตศาสตร์ และจากนั้นการกระทำที่เป็นการกระทำที่แนบแน่นกับความจริงเบื้องหน้าก็เกิดขึ้น ระเบียบไม่ใช่การจัดแต่ง การออกแบบหรือการกำหนดสัดส่วน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นภายหลัง ระเบียบเกิดขึ้นจากจิตใจซึ่งไม่วุ่นวายด้วยความคิด เมื่อความคิดเงียบลง ความว่างก็จะเกิดขึ้น และนั่นก็คือระเบียบ แม่น้ำสายนั้นน่าพิศวงอย่างยิ่ง มันเป็นแม่น้ำที่กว้างและลึก บนฝั่งมีเมืองใหญ่น้อยมากมายตั้งอยู่ มันหลั่งไหลอย่างอิสระ ไม่เคยละทิ้งตนเอง ชีวิตทั้งปวงดำเนินไปบนตลิ่งนั้น ทั้งทุ่งหญ้าสีเขียวขจี ป่า บ้าน หลังโดดเดี่ยว ความตาย ความรัก และความเสื่อม สะพานกว้างและยาวที่มั่นคงและถูกใช้ประโยชน์ ทอดข้ามสายน้ำนั้น ธารน้ำและแม่น้ำสายอื่นๆได้มาบรรจบกับมัน แต่สายน้ำเส้นนี้ก็เป็นแม่ แม่ของน้ำทั้งหมด ทั้งสายเล็กและสายใหญ่ แม่น้ำเส้นนี้อิ่มเต็มและชำระตัวเองให้สะอาดอยู่เสมอ และในช่วงตะวันตกดิน การได้มองแม่น้ำสายนี้เป็นความอิ่มใจอย่างยิ่ง ด้วยสีสันของเมฆที่เข้มขึ้นและผิวน้ำเป็นสีทอง แต่สายน้ำเล็กๆที่เห็นอยู่ไกลๆท่ามกลางโขดหิน ซึ่งดูเหมือนตั้งใจอย่างยิ่งที่จะสร้างสายน้ำนั้น คือจุดเริ่มต้นของชีวิตและจุดจบของมัน ดูเหมือนจะข้ามเขตตลิ่งและทะเลไปไกลโพ้น ภาวนาก็เช่นเดียวกับสายน้ำนั้น เพียงแต่ว่ามันไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุด ลงท้าย มันเริ่มต้นและจุดสุดท้ายก็คือจุดเริ่มต้น มันปราศจากต้นเหตุและการเคลื่อนไหวของมันคือความใหม่ ของมัน ภาวะจะใหม่อยู่เสมอ ภาวนาไม่มีความ เก่า มันไม่เก่า เพราะมันไม่มีรากอยู่ในเงื่อนเวลา ภาวนาเป็นสิ่งที่ดี ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องพยายามเริ่มต้นเช่นกับหยดน้ำเล็กๆ ที่หยดไหลและดำเนินไปเหนือกาลเวลา ที่ซึ่งความคิดและความรู้สึกไม่สามารถเข้าถึง ที่อดีตก็ไม่สามารถเข้าถึง การภาวนาคือการปล่อยให้พลังได้หลั่งไหลอย่างเป็นอิสระ ในเนื้อที่ที่ความคิดได้สร้างให้เกิดขึ้นในที่นั้นย่อมไม่มีความรัก เนื้อที่ที่เกิดขึ้นนี้จะแบ่งแยกมนุษย์ออกจากเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ และในเนื้อที่นั้นจะเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การต่อสู้ ความโกรธ และความกลัว ภาวนาคือการสิ้นสุดของเนื้อที่เช่นนี้ มันคือการสิ้นสุดของตัวกู และเมื่อนั้นสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เพราะในเนื้อที่ที่ปราศจากเนื้อที่ซึ่งไม่ถูกสร้างขึ้นด้วยความคิดนั้น จะไม่มีเขาและไม่มีเรา ดังนั้นภาวนาจึงไม่ใช่การมุ่งแสวงหาภาพหรือนิมิต แม้ว่าภาพบางภาพจะทำให้ดูศักดิ์สิทธิ์โดยลัทธิแนวคิด แต่ภาวนาจะเป็นอาณาเขตที่ปราศจากขอบเขตซึ่งความคิดไม่สามารถจะเข้าไปได้ แต่สำหรับพวกเราทุกคน เนื้อที่ที่ความคิดสร้างขึ้นซึ่งทำให้เกิดตัวกู เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพราะนี่เป็นสิ่งที่จิตใจได้ถูกครอบครองไว้ทั้งหมด และทำให้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องด้วยมีตัวกูเป็นเจ้าของ และความกลัวการสูญเสียหรือสูญสลายก็เกิดขึ้นในเนื้อที่นั้น แต่ในภาวนาเมื่อมีการสังเกตเห็นภาวะเช่นนั้น จิตใจอาจจะสามารถเข้าสู่อาณาเขตที่การกระทำจะเท่ากับการไม่กระทำ เรามักจะไม่รู้หรอกว่าความรักคืออะไร เพราะในเนื้อที่ที่ความคิดได้สร้างตัวกูขึ้นนั้น ความรักจะเป็นความขัดแย้งระหว่างตัวกูและไม่ใช่ตัวกู ความขัดแย้ง ความทรมานเช่นนี้ไม่ใช่ความรักแน่นอน ความคิดเป็นการปฏิเสธความรัก และความคิดก็ไม่สามารถเข้าสู่เนื้อที่ที่ไม่มีตัวกู ในเนื้อที่แห่งนั้นเป็นดินแดนอันสงบที่มนุษย์แสวงหา แต่ไม่พบ เพราะเขาแสวงหามันในอาณาเขตของความคิด และความคิดนั่นเองที่เป็นตัวทำลายความสงบเช่นนี้ ความเชื่อต่างๆ เป็นเรื่องไม่จำเป็น เช่นเดียวกับอุดมคติต่างๆ ทั้งสองประการนั้นทำให้พลังของชีวิตแตกซ่าน กระจัดกระจาย ทำให้พลังไม่มีกำลังมากเพียงพอที่จะคลี่คลายความจริงของชีวิตให้ปรากฏ ความเชื่อและอุดมคติต่างๆ ทำให้เราหลีกหนีจากความจริง และในการหลีกหนีนั้นยิ่งทำให้เรายิ่งมีความทุกข์ ความทุกข์จะสูญสลายมลายหายไปเมื่อเราเข้าใจชีวิตทีละขณะ ไม่มีระบบใดหรือวิธีการใดจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตได้เลย แต่ การรับรู้อย่างชัดเจนในความจริงแต่ละขณะเท่านั้น ที่จะนำพาเราให้เข้าใจชีวิตได้ หากเราภาวนาตามระบบที่กำหนดไว้แล้ว มันจะเป็นการหลีกหนีจากความจริงของสิ่งที่เราเป็น ดังนั้นการเข้าใจตัวเราเองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และความจริงของชีวิตที่เราพึงเข้าใจนี้ มีการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และความเข้าใจเช่นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการภาวนา เพื่อที่จะได้พบพระเจ้าหรือนิมิตต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ หรือรูปแบบที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลินอย่างอื่น ภาวนาคือช่วงเวลาแห่งอิสรภาพ และภาวนาเช่นนั้นเหมือนการเดินทางเข้าไปสู่โลกลี้ลับแห่งความงามและความเงียบสงบ มันเป็นโลกที่ปราศจากภาพใดๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์หรือถ้อยคำ และปราศจากคลื่นแห่งความจำ ความรักคือความสิ้นสุดลงของทุกๆขณะ และทุกๆขณะคือการเริ่มใหม่ของความรัก มันไม่มีการผูกอิง ไม่มีรากเหง้า มันปรากฏขึ้นอย่างไม่มีที่มา และมันเป็นเปลวไฟที่สลาย ทุกขอบเขตซึ่งถูกสร้างขึ้นในจิตใจ มันเป็นความงามเหนือความคิดและความรู้สึก มันไม่สามารถบันทึกได้ในแผ่นผ้าใบด้วยการวาด ในถ้อยคำหรือในหินอ่อน ภาวนาเป็นความสุขลึกซึ้งและนำมาซึ่งความสงบ การแย้มบานของความรักคือการภาวนา ในภาวนาเราจะพบที่ที่ซึ่งความรู้สิ้นสุดและพบกับอิสรภาพจากความรู้